นี่คุณอย่าเครียดไปเลย เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเองอะ เชื่อผมดิ
นี่ นายจะไม่ให้ฉันเครียดได้ยังไง นายรู้ไหมวันนี้ที่ฉันออกไปเช็คเรตติ้งรายการของสถานีเราที่ตลาดอะ พวกชาวบ้านร้านตลาดเขาว่าอย่างไงฉันบ้าง
อืม เขาว่าไงอะ
เขาบอกกับฉันว่า
อืม
ฉันสวย น่ารักแล้วก็ดูดีมากๆเลยล่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ถ้าเขาบอกคุณขนาดนั้น คุณก็ไม่เห็นต้องเครียดอะไรเลยเนี่ย แต่ถ้าเขาบอกคุณว่าคุณเนี่ยทั้งอ้วนเตี้ยขาใหญ่ดั้งแมบ
นี่ นี่นายหลอกด่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า ไม่มี
คือ ฉันไม่ได้เครียดที่พวกชาวบ้านร้านตลาดเขาชมฉันหรอกนะแต่ฉันเครียดที่ เขาไม่รู้จักรายการของสถานีเราเลย
อืม แต่ของแบบนี้ไม่ต้องใช้เวลาไม่ใช่เหรอคุณ
แต่เราไม่ได้มีเวลามากนักนะนายก็รู้นี่ ถ้าขืนคนดูยังไม่รู้จัก แล้วก็ไม่ดูรายการของสถานีเราสักที สถานีเราก็คงอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานหรอก เพราะเราไม่มีทั้งสปอนเซอร์ไม่มีเรตติ้ง ไม่มีเงิน ไม่มี
แต่มีผมนะ
เบน
เหมียว
เบน
เหมียว
เบียว
เหม็น
เฮ้ย จะบ้าไงเรียกชื่อฉันนั่นแหละมีอะไรพูดก็พูดออกมาเร็วๆเลย
ผมแค่อยากจะบอกกับคุณว่าต่อไปนี้นะถ้ามีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรนะ เราเนี่ย <laughs> หมายถึงผม แล้วก็คุณ จะช่วยกันฟันฝ่าช่วยกันก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปด้วยกัน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยฟังไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
อย่างกับฟังจากเทป original เลยอะ
จะพูดดังสิเดี๋ยวต้นฉบับรู้ตัว ผมจะอยู่เคียงข้างคุณนะเหมียว
อืมขอบใจนะ เออแล้ว แล้ว นายจะอยู่เคียงข้างฉันในฐานะอะไรล่ะ
ในฐานะ
เออนั่นแหละในฐานะอะไรหรอ
นี่คุณผมทำขนาดนี้ผม คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมจะอยู่เคียงข้างคุณในฐานะอะไร
เอาคุณในฐานะอะไรนะก็พูดมาสิ
คุณฟังดีๆเลยนะ
อ่าฮะ
ผมจะอยู่เคียงข้างคุณในฐานะ อาเหล่ามา
อาเหล่ามาเลยเราฉันมีอาเหล่ามาหลายคนแล้วไม่ต้องมาเป็นอีกหนึ่งคน
เอาเหรอ
นี่ในฐานะอะไรจะพูดหรือไม่พูดบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
เออผมเนี่ย เอาจริงเลยนะ ผมผมจะอยู่เคียงข้างข้างคุณ
เออถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกฉันไม่อยากฟังเหมือนกัน
ผมบอกคุณก็ได้ แต่คุณต้องหูมานะ
จะบ้าไงถ้าฉันให้หูนายไปแล้วฉันจะใช้อะไรฟังอ่ะ
จะบ้าแล้วคุณให้เอาหูมานี่เอาหูมาใกล้ๆผมก็อายเป็นนะ
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะบอกมาเลย
บอกเลยนะ จะบอกแล้วนะ
เออ บ้าจริงเหรอ
เออจะบ้าไงคุณยังไม่ได้พูดเลย ตลกแล้วคุณนี่
เอาเลย ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก ระนองระยองยะลา ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ อะไรคืออะไรเนี่ยนี่คือกระซิบอะไร
แสดงว่านี่คุณไม่ได้ตั้งใจฟังใช่ไหม ถ้าคุณตั้งใจฟังนะแล้วคุณก็ลองพูดทุกประโยคเร็วๆคุณจะรู้เองอะ ว่าผมจะอยู่ข้างคุณในฐานะอะไร
ไอ้ทำอะไรนะ
เริ่มได้
ยักษ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กชาม ยักษ์ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กระนองระยองยะลา
มั่วมั่วแล้วคุณมั่วแล้วเอาใหม่เลย
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กระนองระยองยะลา
อีกรอบเนาะ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กระนองระยองยะลาชามเขียวค่ำความเช้า
เช้าเช้าเช้า
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กระนองระยองยะลาชามเขียวช่ำความเช้า ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กระนองระยองยะลาชามเขียวค่ำเช้าความเช้าความเช้า
ชูไม้ชูมือสายสะดือเด้งมาเด้งไป ชูไม้ชูมือสายสะดือเด้งมาเด้งไปนานๆให้มันทีอ้ายนานๆให้มันทีเจอทีสองทีชื่นอกชื่นใจขอมือขวาหน่อยครับอ้าวมือซ้ายด้วย ขอเท้าขวาด้วยครับ ดีมากครับ อะไรครับเนี่ย
ก็เห็นบอกขอเท้าขวา
โอ้ย
นี่ณเดชน์ทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมก็กำลังซ้อมเล่นกับคนดูในคอนเสิร์ตอยู่ไงล่ะครับ
คอนเสิร์ตนายที่จะเล่นตอนชาติหน้าตอนบ่ายๆอะเหรอ
ใช่ครับประตูเปิดตอนบ่ายโมงครับ บ้าเหรอครับชาติหน้าอะไรชาตินี้เหรอครับพูดสมดอนาคตเลย
ณเดชน์ฉันแซวเล่นล้อเล่นนี่ฉันมีเรื่องอยากให้นายช่วยหน่อยอะ
มีเรื่องให้ผมช่วยเหรอครับ นี่อย่าบอกนะครับว่าจะให้ ผมนี่ไปเล่นเป็นแฟนคุณ ถ้าอย่างนั้นนะครับต้องรอคิวหน่อยนะครับคิวคุณก็น่าจะประมาณสักคิวที่หกสิบหกอะครับ
หกสิบหกเลย
ใช่ครับ
อืมไม่ใช่ใครจะให้หน้าอย่างนายมาเป็นแฟนฉันฮะไอ้ขยะเปียก
โอ้ยขยะเปียกเลยเหรอโอ้ย เสีย
โอ้ยณเดชน์ณเดชน์นี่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  คือฉันอยากให้นายอ่ะช่วยโปรโมทรายการพยากรณ์อากาศให้ฉันหน่อย
โปรโมทรายการพยากรณ์อากาศ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดนายช่วยฉันโปรโมทเนี่ยก็จะมีคนที่ดูนายร้องเพลงในรายการพยากรณ์อากาศของฉันเนี่ยเยอะขึ้นแล้วนายก็จะดังขึ้น แล้วนายก็จะได้มีคอนเสิร์ตไง
โอ้ยจริงเหรอครับคุณออมแอม
จริง
โอ้ยงั้นได้เลยครับ ว่าแต่จะให้ผมช่วยโปรโมทยังไงอะครับ
ง่ายมาก
ตรงนี้ ไหม
ณเดชน์
ตีผมทำไมครับเนี่ย
นี่ฉันอุตส่าห์เสียตังค์ปริ้นสีปริ้นสติ๊กเกอร์รายการเนี่ย
ครับ
แล้วมาติดหลังออฟฟิศเพื่ออะไรคนที่เห็นคนที่ดูมันก็คนในออฟฟิศเรานี่เอามาแปะทำไม
โอ้ ยฟังก่อนครับคุณออมแอมครับ นี่คือยุทธการเมืองล้อมป่า เราจะต้องเริ่มจากฐานทัพของเราก่อนครับคุณออมแอมจากนั้นก็ค่อยแพร่ขยายไปเหมือนเชื้อโรคที่มันลุกลามเอาให้ทั่วเมืองเลยครับ
ฉลาดมากฉลาดมาก
ครับ
ยุทธการเมืองล้อมป่า
ครับ
จากฐานทัพแล้วก็แพร่ขยาย เออถ้าอย่างนั้นเอางี้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปแปะบริเวณรอบๆฐานทัพของเราก่อนแล้วจะได้มีกลุ่มคนค่อยๆติดค่อยๆดูรายการของเรามากขึ้นมากขึ้น ฉลาดมากนะเดช
ครับ
ดีมากทำต่อไป
ครับผม